วันนี้เราจะมาเล่น Genshin กันนะครับ Let's go เข้าประตู มันจะมีตัวใหม่มาวันนี้ นาเวีย โอ้โห ตัวละครดูดีเลยนะครับเนี่ย น่ารัก นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
わお。
ว้าว
これって散弾銃？
ยิงปืนได้
やっほ
ตูม
ー。
ทำไมตาย
撃ち続けて。
โอ้โห
うんうん、
อลังการ
いい感じ。
โอ๊ะอะไรวะเนี่ย
ローズクラッカー。スピナディローズの特注版よ。
ถ้าไม่ตายอลังการมาก มีกระสุนยิงลงมาจากข้างบน โอเค ลองตัวละครเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลองเปิดตัวละครใหม่ เดี๋ยวเราจะเปิดกันทีละครั้งแล้วกัน ไป ครั้งที่2 3 โรซาเรีย ครั้งที่7 8 9 ครั้งสุดท้ายละ เหลือ1อัน ต้องมาแล้วนะ 1 2 3 ไป มา ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ก็ไปไล่ตีบอสเล่นก็ได้ นี่ ตัวใหญ่ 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 ตัวใหญ่
天道
กินกุ้ง
ここにあり。
ปิ้ว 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 ทำไมตาย
消えろ。
แปลงร่าง กระโดด ทุ่ม
無能。
ทุ่ม กิ้ว
雲借りなくと。
稲光、すなわち永遠なる。
เหยียบ โอเคครับ ก็วันนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้านะครับ ชื่อว่า นาเวีย ใครที่อยากได้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ ตอนนี้เรากดได้อีกทีหนึ่งนะครับ Let's go